การบันทึกรายการค้าโดยใช้โปรแกรม Smartbiz 366 รายการค้าวันที่ 14 กุมภาบริษัทเคโลจิสติกจำกัด แจ้งว่าสินค้าที่เคยได้รับในวันที่ 2 กุมภาคือปลากระป๋องสามแม่ครัวชำรุดเสียหายจำนวน 10 โหล ลูกค้าต้องการคืนสินค้า บริษัทจึงจัดทำใบลดหนี้ขายสดให้และรับคืนสินค้าเข้าสต็อก เข้าไปที่หน้าโปรแกรม Smartbiz 366 นะคะ เลือกที่ Order to Cash ค่ะ เลือกใบลดหนี้ค่ะ เราจะทำการเพิ่มรายการนะคะ กดเพิ่ม เล่มและเลขที่เอกสารเราจะไม่ใส่นะคะ เราจะให้โปรแกรม Running อัตโนมัติ วันที่เอกสารเราจะเปลี่ยนเป็นวันที่ 14 02 เลขที่เอกสารเราจะเปลี่ยนค้นเป็นบริษัท QM นะคะ เราจะรับเฉพาะปลากระป๋องสามแม่ครัวเข้าสต็อกนะคะ ค่าขนส่งเราจะไม่เอา เรากดออกได้เลยค่ะ การคืนสินค้าเราจะคืนเข้าสต็อกนะคะ สาเหตุในการลดหนี้คือ สินค้าชำรุดเสียหายค่ะ วันที่เปลี่ยนเป็นวันที่ 14 02 ค่ะ เมื่อเราทำการเสร็จแล้วนะคะ กดบันทึกได้เลยค่ะ เราจะทำการส่ง e-tag นะคะ กดส่ง เราจะทำการพิมพ์ค่ะ เราก็จะได้ใบลดหนี้ใบกำกับภาษีนะคะ ยอดชำระที่ 4,000 บาท 4,280 บาทค่ะ หลังจากนั้นกดออกได้เลยค่ะ